สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอ้คนวันอาทิตย์ดวงดี 9 เหรียญนะคะ ด้านของการเงินนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ หรือว่าใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะ บางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ หรือวันนี้ก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ การค้าการขายนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะนะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร ก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ4ถ้วยอย่าไปเร่งกับเวลานะคะ อย่าไปเร่งกับสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่า บางคนอาจจะไปเร่งกับเวลานะคะนะทำให้เราไม่ได้ดังอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ วันนี้อาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเผื่อใจกับบางสิ่งบางอย่างบ้างนะคะ judgment นะคะคำพิพากษานะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะนะเขาเรียกว่า ดวงของเรากำลังจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะนะ judgment นะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายช่วงนี้อาการป่วยดีขึ้นนะคะเขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะ หรือบางคนมีคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้อง แต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้ายนะคะ หรือว่าเขาเรียกว่าถ้าเราผิดเราก็อาจจะต้องโดนลงโทษนะคะ ตัดสินจากบุญและก็กรรมที่เราได้ทำมานะคะ ใครหลายๆคนนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะปลงกับชีวิตได้ด้วย หรือนะคะประสบการณ์สอนอะไรมามากมายนะคะทำให้เราไม่ประมาทได้ด้วยเหมือนกันนะคะ1ดาบมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ ทุกอย่างเขาเรียกว่าต้องมุ่งมั่นต้องอดทนนะคะ ต้องเข้มแข็งต้องต่อสู้นะคะนะความสำเร็จรออยู่นะคะนะอย่าไปเบื่อกับปัญหาที่เราคิดว่าเราแก้ไม่ได้นะคะ ทุกอย่างจะคลี่คลายนะคะ ไปในทิศทางที่ดี นะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้งานแบบคาดไม่ถึงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับ อาการจุกเสียด หรือว่าใครที่มีโรคประจำตัวนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับกระเพาะอาหารหรือว่ากรดไหลย้อนนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับ เขาเรียกว่าอายุนะคะนะเกี่ยวข้องกับ บางคนอายุเยอะๆแล้วนะคะ ก็อาจจะมีบ้างนะคะนะก็เรียกว่าเป็นไปตาม อายุไขของเรานะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ก็ยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ โชคลาภนะคะบัตรประชาชน3ตัวหน้า3ตัวหลังเสี่ยงทิ้งไว้นะคะจะให้โชคแต่ก็ต้องอย่าลืมบวก1ลบ1ตัวสุดท้ายไว้ด้วยนะคะมันมีโอกาสเฉียดได้เขาเรียกว่า ไม่ได้ดั่งใจนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข9401นะคะ9401นะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ5ถ้วย โหดูซันดวงดี นะคะ5ถ้วยเขาเรียกว่ากังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะกังวลใจกับ สิ่งที่ยังมาไม่ถึงได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่เดอะซันนะคะขึ้นมาเขาเรียกความโชคดีความดวงดีความดวงเฮงนะคะการงานการเงินสุขภาพความรักหรือแม้กระทั่งเรื่องของโชคลาภนะคะใครที่รองานอยู่ใครที่เครียดในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะจะได้งานนะคะนะเขาเรียกว่าสิ่งดีๆนะคะจะเข้ามานะคะ สามไม้เท้าการงานก็มีโอกาสขยับขยายหรือบางคนอาจจะ มีโอกาสทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ The Star นะคะเป็นไพ่แห่งความสุขความหวังความสมหวังนะคะช่วงนี้นะคะใครที่เครียดนะคะนะมีความก็เรียกว่าเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยก็หาเวลาพักผ่อนบ้างเขาเรียกว่ามีโอกาสไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็ได้ด้วยนะคะนะไปรีแลกซ์นะคะก็กลับมานะคะทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะคะช่วงนี้นะคะด้านของการเงินคุณผู้หญิงบางคนมักจะหมดไปกับศัลยกรรมเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะเสริมเติมแต่งความสวยความงามมีโอกาสโดนมีดหมอบางคนเขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนนะคะน่ากลัวจะไปทำแล้วจะถูกอกถูกใจตัวเองไหมก็ได้ด้วยหรือบางคนก็มีดวงซ่อมแซม บ้านซ่อมแซมร้านค้านะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ สุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะท้องเสียท้องผูกนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะช่วงนี้นะคะ มีโอกาส ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารหรือมีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะคนโสด มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข5937นะคะ5937นะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร วันอังคารนะคะ2เหรียญนะคะวันนี้การเงินนะคะรายจ่ายเยอะมีโอกาสเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะค่าโน่นค่านี่ค่านั่นนะคะหรือบางคนกำลังหมุนเงินนะคะหมุนติ้วๆเลยช่วงนี้นะคะ นะก็เรียกว่าสี่ถ้วยนะคะเซ็งเบื่อเหนื่อยกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะนะการเงินไม่ค่อยจะพอใช้นะคะหรือเรียกว่าบางคนก็เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะหรือมีโอกาสหยิบยืมการเงินได้ด้วยนะคะบางคนมีโอกาสกดบัตรเครดิตนะคะช่วงนี้นะคะ Tower นะคะมีโอกาสเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะนะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะวันนี้ช่วงนี้ต้องไม่ประมาทนะคะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เล็กใหญ่นะคะอุบัติเหตุเล็กอุบัติเหตุใหญ่เราก็ต้องรอบคอบนะคะ นะเขาเรียกว่า มีโอกาสบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของการซ่อมแซมก็ได้นะคะโน่นพังซ่อมแซมนะคะนะโน่นเสียนี่เสียได้ด้วยเหมือนกันนะคะ5ดาบนะคะ5ดาบ4ถ้วย Tower นะคะด้านของการงานนะคะ นะวันนี้การงานไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะการงานอาจจะไม่ได้ราบรื่นบางคนนะคะเหนื่อยกับเพื่อนร่วมงานเบื่อเพื่อนร่วมงานเบื่อเพื่อนร่วมทีมนะคะบางคนมักโดนขัดแข้งขัดขานะคะนะโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานได้ด้วยหรือกับ หัวหน้างานก็เป็นได้นะคะนะคนที่มีอำนาจเหนือกว่าบางคนนะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานแบบกระทันหันได้นะคะเขาเรียกว่าจุดหักเหการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะนะก็ จะทำอะไรตัดสินใจอะไรก็เราต้องคิดให้รอบคอบนะคะอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะเราก็วางแผนให้ดีก่อนก็ได้นะคะแต่มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้นะคะพวก Tower นะคะเขาเรียกว่า จุดหักเหนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภทพวกแพทย์พวกหมอพยาบาลนะคะหรือว่าก่อสร้างนะคะช่วงนี้นะคะพวกทุบขุดเจาะนะคะ คนขายประกันมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะงานทางด้านประเภทนี้นะคะงานค่อนข้างเยอะนะคะงานเยอะงานมากยิ่งพวกแพทย์พวกหมอพวกพยาบาลนะคะนะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลคิดเรียกว่างานเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการใช้รถใช้ถนนเราก็ต้องไม่ประมาทนะคะนะมี Tower นะคะ นะก็ช่วงนี้นะคะคนวันอังคารนะคะการเงินนะคะต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะ นะสุขภาพนะคะ บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะก็เรียกว่าเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้หรือนะคะอยู่ในช่วงของกินยาทานยานะคะกระเพาะอาหารกรดไหลย้อนคนผู้หญิงก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะนะมดลูกประจำเดือนมาไม่เป็นเวลานะคะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักวันนี้ก็ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังคำพูดนะคะมีโอกาสเขาเรียกว่าไม่ได้ดั่งอกไม่ได้ดั่งใจนะคะ นะบางคนอารมณ์เครียดๆก็อาจจะใครพูดอะไรก็อาจจะผิดหู ตัวเราเองได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยิปซีนะคะ2465นะคะ2465นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสี่ดาบ สี่ดาบเขาเรียกว่ารอเวลารอจังหวะรอบางสิ่งบางอย่างนะคะรอโอกาสนะคะ8ดาบ8ดาบ4ดาบนะคะช่วงนี้นะคะคนวันพุธนะคะนะก็ต้อง รอบคอบนะคะนะจะใช้รถใช้ถนนจะเดินจะทำอะไรนะคะก็ต้องระวังนะคะมีโอกาสเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะเขาเรียกว่าบางคนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของ เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้เกี่ยวข้องกับคลินิกได้นะคะนะหรือว่าหมอนัดหรือเปล่านะคะเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะบางคนนะคะปวดตามเนื้อตามตัวปวดฟันถอนฟันอุดฟันได้ด้วยเหมือนกันนะคะสองดาบนะคะ อารมณ์วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ นะขี้หงุดหงิดนะคะวันนี้นะคะอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบทำให้เราหงุดหงิดได้นะคะเขาเรียกว่าต้องระวังอารมณ์นะคะเกี่ยวข้องกับขอโทษค่ะเกี่ยวข้องกับ เอกสารนะคะช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนะคะ เอกสารสัญญาเก่าๆนะคะกำลังจะหมดลงมีโอกาสต่อสัญญาใหม่ได้ด้วยนะคะ The Magician สติปัญญาแก้ไขปัญหาได้นะคะนะมีอะไรเข้ามากระทบแต่เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ The Magician เขาเรียกว่า มีโอกาส เริ่มงานหรือบางคนกำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆอยู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาสบางคนอยากจะค้าขายออนไลน์หรือว่าเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์นะคะขายของโซเชียลใครที่ค้าขายทางด้านออนไลน์โซเชียลช่วงนี้โดดเด่นนะคะการเงินไม่ขาดนะคะ นะก็มีเงินเข้ามาอยู่เรื่อยๆเงินเก่าหมดเงินใหม่มานะคะเงินเก่าหมดเงินใหม่มาหรือช่วงนี้บางคนอาจจะทำงานควบคู่2อย่าง3อย่างนะคะในเวลาเดียวกันนะคะ นะใครที่เป็นนักพูดเป็นนักวิชาการเป็นนัก present นะคะนะก็ ค่อนข้างโดดเด่นนะคะเขาเรียกว่าสติปัญญาไหวพริบดีนะคะนะถ้ามองโดยรวมแล้วนะคะคนวันพุธนะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณแก้ไข ปัญหาได้นะคะเขาเรียกว่าเคลียร์ได้ด้วยอิทธิพลของ The Magician นะคะเป็นคนที่มีไหวพริบดีสติปัญญาดีนะคะนะเราอาจจะเครียดไปก่อนนะคะแต่ทุกอย่างก็เคลียร์ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะบางคนโน้ตบุ๊กใหม่โทรศัพท์ตกแตกตกหล่นมีเหตุให้ต้องซ่อมต้องแซมได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนมีคู่ก็มีบ้างนะคะ8ดาบ2ดาบจิกกัดกันตลอดนะคะยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลพ่อไม้แม่ไม้นะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24มีเลข4821นะคะ4821นะคะ คนวันพฤหัส เจ้าชายไม้เท้า2เหรียญ Wheel of Fortune 8เหรียญนะคะ วันนี้ด้านของการงานนะคะคนวันพฤหัสนะคะขยันนะคะมีดวงเดินทางบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะนะมีการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีมีโอกาสเริ่มงานใครรองานอยู่นะคะเขาเรียกว่าดวงของเราจะมีความโชคดีความดวงเฮงนะคะจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะช่วงนี้ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารจะได้รับข่าวดีนะคะบางคนนะคะใครที่ ซื้อทรัพย์สินนะคะแต่ก็อาจจะมีการผ่อนผันกันไปนะคะเขาเรียกว่ากำลังหมุนเงินแต่มันบางคนก็เรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยเอาตัวรอดได้นะคะเรื่องการเงินนะคะพวก8เหรียญนะคะ8เหรียญ Wheel of Fortune นะคะเขาเรียกว่ายิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินยิ่งขยันยิ่งได้เงินธุรกิจส่วนตัวลูกค้ายังเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆลูกค้าเชื่อมั่นนะคะในฝีมือของเรานะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับมรดกก็ได้นะคะช่วงนี้นะคะจากบรรพบุรุษก็ได้ด้วยใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานมีโอกาส ได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆเริ่มต้น งานใหม่ๆนะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ หมายเลข บ้านนะคะหรือว่าเลขของโฉนดที่ดินนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข0208นะคะ0208ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์10ดาบนะคะคนวันศุกร์วันนี้นะคะนะต้องทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะ10ดาบขึ้นมาเป็น center นะคะบางคนมีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้นะคะหรืออยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่าบางคนนะคะอาจจะเครียดนะคะในเรื่องของการงานหรือว่าเครียดในเรื่องของการเงินนะคะนะช่วงนี้นะคะมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงจุดหักเหมีโอกาสเริ่มงานใหม่ๆเอกสารใหม่ๆนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะสัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆรวมทั้งระวังโทรศัพท์นะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะหรือบางคนมีโอกาสตกแตกตกหล่นซ่อมแซมนะคะได้ด้วยนะคะส่วนงานนะคะใครที่ทำทางด้านออนไลน์หรือว่าโซเชียลช่วงนี้นะคะอย่างแจ่มตลาดได้โดดเด่นนะคะงานออนไลน์นะคะ10ดาบโอ้ขอโทษ10เหรียญนะคะด้านของการเงินนะคะใครเครียดเรื่องการเงินช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะนะมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะพวกซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ8ถ้วยช่วงนี้คนวันศุกร์ หลับไม่ค่อยสนิทนะคะนะเขาเรียกว่าพักผ่อนไม่เต็มที่นะคะนะบางคนตื่นเช้านอนดึกนะคะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะมีดวงเดินทางนะคะช่วงนี้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนวันศุกร์นะคะบางคู่นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือนะคะอาจจะทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่24นะคะมีเลข0208นะคะ0208นะคะ คนวันเสาร์นะคะอัศวินเหรียญ8เหรียญ การเงินดีคนวันเสาร์นะคะ นะด้านของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะนะมีโอกาสลงทุนนะคะเกี่ยวข้องกับธุรกิจบางคนนะคะหรือว่าใครบางคนอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่อยากรีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จนะคะวันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะอาจจะมีงานโอกาสไปเจอลูกค้าเรื่องมากก็ได้แต่เราเคลียร์ได้นะคะสเตรนนะคะเขาเรียกว่าถึกอึดอดทนนะคะในเรื่องของการงานขอให้มีงานเข้ามาเถอะคนวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะรับได้นะคะนะเป็นคนที่ มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานนะคะนะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ บางคนมีโอกาสไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปขอพร เดินทางไปไหนช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา มีอะไรปัญหาอะไรนะคะ มองหาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะเขาเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้คำปรึกษาชี้แนะนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ หมายเลขจากยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข 0858 นะคะ 0858 นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ